ที่นี้คำว่าโปรดสัตว์โปรดสัตว์ ดูเป็นคำเฉพาะพระพุทธเจ้าหรือพระสงฆ์โปรดสัตว์และโปรดสัตว์ เกิดเป็นภาษาคนขึ้นมาว่าโปรดสัตว์คือไปบิณฑบาต มาบิณฑบาตนั่นคือมาโปรดสัตว์เด็กๆก็พูดเป็น บิณฑบาตนะเรียกว่าโปรดสัตว์โปรดสัตว์ แต่คำว่าโปรดสัตว์ ไม่ได้หมายความว่าไปบิณฑบาต หมายความว่าไปทำให้เขารู้จักดับทุกข์ ไปทำให้เขารู้จักดับทุกข์ นี่มันเป็นเรื่องของพุทธกาลพระพุทธเจ้า เล็งญาณส่องโลกก่อนหัวรุ่ง ก่อนรุ่งว่า จะไปโปรดใครที่ไหน เพราะท่านสังเกตเห็นอยู่เนี่ยคนนั้นอย่างนั้นคนนี้อย่างนี้คนโน้นอย่างโน้นเห็นอยู่ นี่พอหัวรุ่งก็จะ ไปทางไหนไปที่ใครก็ พบตัดสินใจไปที่นั่น จริงไปเพื่อไปขออาหาร ฉันอาหารได้โอกาสพูดจาสนทนา ชี้แจงชักจูง บางทีก็ฉันที่นั่นเลย มันเลยมีโอกาสโปรดให้รู้ธรรมะให้รู้ธรรมะจนรอดตัวไปเลย นั่นการไปบิณฑบาตนั่นคือการไปโปรดสัตว์ จริงๆแต่เดี๋ยวนี้ดูมันไม่เป็นอย่างนั้นไปแล้ว มันเป็นขอทานชนิดหนึ่ง ขอทานอันมีเกียรติ ไม่ได้ไปโปรดสัตว์ แต่ก็ยังเรียกว่าโปรดสัตว์อย่างนั้นแหละ โปรดสัตว์ ใช้คำนี้อยู่เสมอ ถ้าวันนี้ไม่มีข้าวใส่ก็ว่าโปรดข้างหน้า นิมนต์เจ้าไปโปรดข้างหน้า โปรดสัตว์ คือบิณฑบาต ในภาษาคนโปรดสัตว์คือไปทำให้เขารู้จักความดับทุกข์ ในภาษาธรรม